ใจนักกีฬาทั้งสองทีม
เกมวันนี้ครับ
เกมวันนี้
ก็
พี่ๆกองเชียร์อยุธยาว่าไงครับขอเชียร์
เล่นได้ดีครับ แต่ว่าเราทำไม่ได้เองครับบอลเราลุกมากกว่า
ขอบคุณมากครับนะฮะ
ก็ ถือว่าพอใจแล้วครับ แมตช์หน้าก็ คงเอาใหม่ครับผมก็จะทำเต็มที่แล้วครับ
ลูกที่ยิงตอนนั้นน่ะ
ลูกพี่ยิงตอน
สำหรับน้องๆอดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผู้จัดการ
ก็ ตั้งใจยิงครับ
ทีมตราด FC นะครับจะบอกนะครับ
พี่เขาก็ช่วยโดดหลอกเลยครับ
สักครู่สักครู่สักครู่
เขา ก็ถือว่า ก็ตั้งใจยิงครับ เขาก็
ตอนที่เรา
ดีไปครับ
ตีเสมอแล้วแล้วตัวเขาหายไปตัวหนึ่งเนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนว่าเราจะสามารถชนะเขาได้แต่ทำไมเรามาพลาด
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับแต่ว่า มันพลาดนะครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ตัวเขา ตอนนี้เขาเหลือ10 ตัวก็
เชิญพี่ๆน้องนะครับกองเชียร์ครับให้กำลังใจนักกีฬาเราด้วยครับเชิญเลยครับ
น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่า เราทำไม่ได้ก็เลย
นะฮะแหม่รอตั้งนานครับเห็นไหมครับ
กับ
พอทำเขาไม่ได้ก็
นี่คือน้ำใจของกองเชียร์จริงๆครับ
เสียก็
นะฮะน่ารักมากๆเลยครับ
เนี่ย ก็ถือว่าดีครับ
กับนัดต่อไปนี่
นัดต่อไปก็สู้เต็มที่ครับ ไม่ นัดต่อไปก็จะพยายามให้เล่น ให้ดีกว่านี้ครับ แมตช์นี้ก็ถือว่า ก็น่าพอใจครับสู้กับทีมใหญ่ได้ถึงขนาดนี้
จะบอกกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์เราอย่างบ้าง
และวันนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสำหรับตราด FC ของเราและกองเชียร์ที่มานะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วย
ผมก็ขอขอบคุณกองเชียร์ที่ ทุกๆคนนะครับ ที่มาเชียร์พวกผม
สำหรับวันนี้ครับผมอภิสารสาลี
ผม
พิธีกรของตราด FC ครับ
ขอโทษครับ ผมทำได้ แค่นี้ครับแต่ผมก็จะพยายามสู้ต่อไปครับ
ขอให้ท่านมีความสุขมากๆขอบคุณและสวัสดีครับ
จะพาทีมตราดไปให้ไกลถึงที่สุดครับ
โอเค